สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของเทพองค์หนึ่ง ที่ผมว่านะมีจุดกำเนิดที่แปลก แล้วก็ น่าทึ่งมากที่สุดองค์หนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ นั่นก็คือท้าวหิรัญพนาสูร คือหลายคนอาจจะคุ้นชื่อท่านในฐานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนไปขอพรเรื่องสุขภาพ แต่จุดเริ่มต้นของท่านเนี่ยไม่ได้อยู่ในวัดหรือเทวสถานนะครับ แต่อยู่กลางป่าลึกทางภาคเหนือ เมื่อร้อยกว่าปีก่อน และที่สำคัญคือเกิดจากความเชื่อส่วนพระราชอุบายของรัชกาลที่ 6 ล้วนๆเลย วันนี้เรามีข้อมูลที่เป็นงานวิจัยเชิงลึก ที่จะพาเราย้อนรอยการเดินทางของจิตวิญญาณตนนี้ จากอสูรในพระสุบิน สู่การเป็นราชองครักษ์ แล้วก็กลายมาเป็นเทพแห่งการเยียวยา ที่โรงพยาบาลใจกลางกรุงเทพในปัจจุบัน เราจะมาลองทำความเข้าใจกันดูว่าทำไมความเชื่อที่เกิดขึ้นในยุคที่สยามกำลังก้าวสู่ความทันสมัย ถึงยังทรงพลังอย่างมากในยุคดิจิทัลแบบนี้
ใช่เลยค่ะ แล้วประเด็นที่น่าสนใจมากๆสำหรับเรื่องนี้คือ มันไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่อหรือไสยศาสตร์นะคะ แต่มันเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากว่า สังคมไทยจัดการกับความเชื่อดั้งเดิม กับวิทยาการสมัยใหม่ยังไง มันคือกระบวนการดึงเอาอำนาจศักดิ์สิทธิ์จากพื้นที่ป่า ที่เรามองว่ามันควบคุมไม่ได้ เข้ามาอยู่ในพื้นที่เมือง แล้วก็จัดระเบียบอำนาจนั้นให้อยู่ภายใต้โครงสร้างของราชสำนัก ซึ่งเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและน่าสนใจมากค่ะ
โอ้โห เปิดประเด็นมาได้น่าติดตามมากครับ งั้นเราย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นเลยดีกว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปีพศ 2449 ใช่ไหมครับ ตอนนั้นรัชกาลที่ 6 ยังทรงเป็นสยามกุฎราชกุมารอยู่
ถูกต้องค่ะ ตอนนั้นพระองค์เสด็จประพาสมณฑลพายัพ ซึ่งถ้าเรานึกภาพตามเมื่อร้อยกว่าปีก่อน มันคือป่าทึบจริง ๆ นะคะ การเดินทางลำบากแล้วก็เต็มไปด้วยอันตรายที่มองไม่เห็น โดยเฉพาะภัยคุกคามอันดับหนึ่งเลยก็คือไข้ป่าหรือมาลาเรีย
นึกภาพตามแล้วก็รู้สึกหวั่นๆเหมือนกันนะครับ การเข้าไปในที่ที่เราไม่คุ้นเคย แถมยังมีโรคภัยที่แบบ ไม่มีใครรับประกันได้ว่าจะรอดกลับมาหรือเปล่า
ซึ่งสภาวะแวดล้อมแบบนั้นล่ะค่ะ ที่ในทางสังคมวิทยาสร้างสิ่งที่เรียกว่า ภูมิศาสตร์แห่งความกลัวขึ้นมา คือเมื่อข้าราชบริพารต้องเดินทางไกลจากศูนย์กลางอำนาจอย่างกรุงเทพเข้าไปในพื้นที่ป่าที่ควบคุมไม่ได้ ความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยมันหายไป ในสภาวะแบบนี้เองที่มนุษย์จะโหยหาที่พึ่งพิงที่เหนือธรรมชาติ เพื่อมาช่วยสร้างความมั่นใจค่ะ
และในท่ามกลางความกลัวนั้นเอง ก็มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น ในคืนหนึ่งที่ค่ายพักแรมในป่า แขวงเมืองอุตรดิตถ์รัชกาลที่ 6 ทรงพระสุบิน หรือก็คือทรงฝัน ในฝันนั้นท่านเห็นอะไรครับ
ท่านทรงเห็นชายร่างใหญ่มากค่ะ กำยำล่ำสัน ดูน่าเกรงขาม แต่ไม่ได้มาทำร้ายนะคะ กลับเข้ามากราบบังคมทูลอย่างนอบน้อม แล้วแนะนำตัวเองว่าชื่อฮู เป็นอสูรที่อยู่ในป่าแถบนั้น แต่ที่สำคัญคือเขาบอกว่าเขาเป็นอสูรที่มีสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ คือเป็นยักษ์ฝ่ายดีว่างั้นเถอะครับ แล้วฮูมาทำอะไรในฝันครับ เหมือนว่าขออะไรหรือเปล่า
คล้ายๆ มาสมัครงานเลยค่ะ คือมาเสนอตัวเลยว่าจะขอเป็นเหมือนองครักษ์ส่วนพระองค์ คอยดูแลปกป้องให้พ้นจากอันตรายทุกอย่าง ทั้งสัตว์ร้ายภูตผีปีศาจหรือโดยเฉพาะไข้ป่าที่ทุกคนกำลังกลัวกันอยู่ แลกกับแค่ขอให้พระองค์ทรงแบ่งพระกริยาหารให้ก็พอ
เดี๋ยวนะครับ แล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไงต่อ คือหลังจากคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
นี่คือจุดที่เปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริงเลยค่ะ เพราะหลังจากคืนนั้นเป็นต้นมาตลอดการเดินทางที่เหลือ ไม่มีข้าราชบริพารคนไหนล้มป่วยด้วยไข้ป่าอีกเลยแม้แต่คนเดียว ที่น่าแปลกคือ คนป่วยที่อาการไม่ดีอยู่ก่อนหน้าก็ค่อยๆดีขึ้น จนหายเป็นปกติ
โห คือไม่มีใครป่วยเลยเหรอครับ จากที่เคยป่วยกันมาตลอดเนี่ยนะ นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วมั้งครับแบบนี้
ถูกต้องค่ะ เหตุการณ์นี้มันเป็นผลลัพธ์เชิงประจักษ์ที่ทุกคนในกองขบวนได้เห็นร่วมกัน มันเลยเปลี่ยนความเชื่อให้กลายเป็นความศรัทธาที่จับต้องได้ และเป็นจุดเริ่มต้นของการบูชาในลักษณะที่เรียกว่า ผีทรงเลี้ยงนั่นเองค่ะ
พอเสด็จกลับถึงพระนครผมเข้าใจว่าท่านก็ไม่ได้ใช้ชื่อฮูต่อไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พอมาอยู่ในบริบทของราชสำนักรัชกาลที่ 6 ก็ทรงเห็นว่าชื่อฮูมันดูเป็นชื่อพื้นบ้านเกินไป ไม่สมเกียรติ ก็เลยพระราชทานนามให้ใหม่อย่างเป็นทางการว่าท้าวหิรัญพนาสูรซึ่งชื่อนี้มีความหมายลึกซึ้งมาก เป็นการยกระดับสถานะอย่างชัดเจน
เรามาถอดรหัสชื่อนี้กันหน่อยดีกว่าครับ หิรัญพนาสูรแต่ละคำมีความหมายว่ายังไงบ้าง
ค่ะฮิรันนะคะ แปลว่าเงินหรือทอง สื่อถึงความล้ำค่าความบริสุทธิ์
ครับ
พนาก็ตรงตัวเลยค่ะ แปลว่าป่าบอกถึงถิ่นกำเนิด
ครับผม
และอสูรก็คืออมนุษย์ผู้มีฤทธิเดช เมื่อรวมกันแล้วท้าวหิรัญพนาสูรจึงหมายถึงอสูรผู้เป็นใหญ่แห่งป่า ผู้มีกายสีเงินหรือทอง เป็นการเปลี่ยนสถานะจากวิญญาณท้องถิ่น ขึ้นสู่ทำเนียบเทพของราชสำนักอย่างเป็นทางการเลยค่ะ
แต่คำที่ผมว่าสำคัญมากแล้วก็ถูกพูดถึงตั้งแต่ในฝัน คือคำว่าสัมมาทิฏฐิใช่ไหมครับ เพราะปกติเราได้ยินคำว่ายักษ์หรืออสูรเนี่ย ภาพในหัวมันจะเป็นตัวร้ายก่อนเลย
ประเด็นนี้สำคัญที่สุดเลยค่ะ การระบุว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ คือการบอกว่าท่านมีความเห็นที่ถูกต้อง รู้จักผิดชอบชั่วดี เป็นการยืนยันสถานะว่าท่านเป็นยักษ์ฝ่ายธรรมะ ซึ่งนัยยะตรงนี้ส่งผลโดยตรงต่อรูปแบบการบูชาเลยนะคะ
อ๋อ ส่งผลยังไงครับ
คือเครื่องเซ่นไหว้จะต้องไม่มีของดิบของคาวหรือเหล้าซึ่งเป็นวิสัยของผีร้าย แต่จะเน้นถวายเป็นผลไม้แล้วก็ขนมหวานแทน ซึ่งถือเป็นอาหารของเทวดา นี่คือกระบวนการขัดเกลาทางวัฒนธรรม ที่ราชสำนักกระทำต่อความเชื่อพื้นบ้าน เพื่อให้เข้ากับกรอบคิดแบบพุทธและแบบราชสำนักนั่นเองค่ะ
พอพูดถึงการขัดเกลาในราชสำนักก็นึกถึงรูปลักษณ์ของท่านเลยครับ คือผมเคยเห็นรูปปั้นนะ แต่ไม่เหมือนยักษ์วัดแจ้งวัดโพที่เราคุ้นเคยกันเลยสักนิด ที่มีเขี้ยวงงๆตาโตๆ ทำไมรูปปั้นของท่านถึงดูเหมือนคนจริงๆล่ะครับ
นั่นคือการฉีกขนบศิลปะไทยประเพณีอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ เป็นผลโดยตรงจากอิทธิพลของศิลปะตะวันตกแบบสัจนิยม หรือเรียลิซึมที่กำลังได้รับความนิยมอย่างสูงในราชสำนักสยามยุคนั้น
โอ้โห คือใช้คนจริง ๆ มาเป็นแบบปั้นเลยเหรอครับ นี่มัน modern มากสำหรับยุคนั้นเลยนะ แล้วเรารู้ไหมครับว่าใครคือคนนั้น
รู้ค่ะ คนที่เป็นต้นแบบคือขุนหิรัญปราสาทซึ่งเป็นมหาดเล็กคนสนิทของรัชกาลที่ 6 ที่บังเอิญมีรูปร่างลักษณะกำยำล่ำสันตรงตามที่พระองค์ทรงเห็นในพระสุบินพอดี การทำแบบนี้มันทำให้รูปเคารพดูมีชีวิต และเข้าถึงง่ายกว่ายักษ์ในจินตนาการตามวัดวาอารามที่เราเคยเห็นกัน
มีหน้านะครับ รูปปั้นถึงดูมีชีวิตชีวามาก เหมือนท่านมีตัวตนจริง ๆ แล้วรูปหล่อชุดแรกๆนี่ถูกนำไปไว้ที่ไหนบ้างครับ
มีการสร้างรูปหล่อสี่องค์แรก เพื่อประดิษฐานในตำแหน่งที่สำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของการอารักขาเลยค่ะ องค์แรกไว้ข้างพระที่บรรทม เพื่ออารักขายามค่ำคืน องค์ที่สองไว้หน้าหม้อรถยนต์พระที่นั่ง
โอ้ เหมือนเทพรักษ์ประจำรถเลย
ใช่ค่ะ คุ้มครองการเดินทาง องค์ที่ 3 อยู่ที่กรมมหาดเล็ก เพื่อดูแลข้าราชบริพาร และองค์สุดท้ายอยู่ที่บ้านของพระยาอนิรุทธเทวา ซึ่งเป็นข้าราชการคนสนิท เพื่อคุ้มครองเครือข่ายความจงรักภักดีค่ะ
นี่มันคือการคุ้มครองแบบ 24/7 เลยนะครับเนี่ย ทั้งตอนหลับ ตอนเดินทาง หรือแม้แต่ดูแลคนรอบข้างด้วย
ใช่ค่ะ สะท้อนให้เห็นถึงความไว้วางพระราชหฤทัยอย่างสูงสุดเลย
เอาละครับ แล้วจากองครักษ์ส่วนพระองค์ ท่านกลายมาเป็นเทพที่คนทั่วไปรู้จักอย่างกว้างขวางในปัจจุบันได้อย่างไงครับ จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงไหนครับ
จุดเปลี่ยนสำคัญคือสถานที่ค่ะ เพราะปัจจุบันศูนย์กลางความศรัทธาของท้าวหิรัญพนาสูรไม่ได้อยู่ในวังหลวงอีกต่อไป แต่อยู่ที่ศาลในโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นเคยเป็นส่วนหนึ่งของพระราชวังพญาไทมาก่อน การเปลี่ยนสถานที่จากวังมาเป็นโรงพยาบาลนี่แหละค่ะ ที่นำมาสู่การเปลี่ยนบทบาทครั้งสำคัญของท่าน
น่าสนใจมากครับ การเปลี่ยนสถานที่ทำให้บทบาทเปลี่ยนไปได้ด้วยหรอครับ
ได้เลยค่ะ ในทางสังคมวิทยาเราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการเปลี่ยนหน้าที่ทางสังคม หรือ functional shift คือหน้าที่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปรับเปลี่ยนไปตามบริบทแวดล้อม และความต้องการของผู้คนในยุคนั้นๆ
พอจะอธิบายให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมครับว่าจากบทบาทเดิมมาสู่บทบาทใหม่มันต่างกันยังไง
ได้ค่ะ ในอดีตเมื่อท่านประทับอยู่ในบริบทของวัง หน้าที่หลักของท่านคือ ราชองครักษ์
ครับ
พิทักษ์องค์กษัตริย์จากภัยอันตราย โดยเฉพาะภัยทางการเมือง อย่างมีเรื่องเล่าว่าท่านได้ช่วยปกป้องรัชกาลที่ 6 ในเหตุการณ์กบฏรศ130 ด้วย แต่ในปัจจุบันเมื่อท่านมาอยู่ในบริบทของโรงพยาบาล บทบาทของท่านก็เปลี่ยนมาเป็น
เป็นแพทย์ทางจิตวิญญาณ
ใช่เลยค่ะ spiritual healer ไปโดยปริยาย
อ๋อ เข้าใจแล้ว เหมือนย้ายแผนกทำงานเลยนะครับ จากฝ่ายความมั่นคงมาอยู่ฝ่ายสาธารณสุข
เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ ใช่เลย มันจึงเกิดเป็นวาทกรรมที่คนพูดกันติดปากว่า หมอรักษาคน ท้าวหิรัญรักษาใจ ซึ่งปรากฏการณ์นี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของสิ่งที่เรียกว่า การแพทย์พหุลักษณ์หรือ medical pluralism ในสังคมไทย
การแพทย์พหุลักษณ์หมายถึงการที่เราไม่ได้ยึดติดกับการรักษาแบบใดแบบหนึ่ง แต่ใช้หลาย ๆ วิธีร่วมกันหรอครับ
ถูกต้องค่ะ คือผู้ป่วยไม่ได้ปฏิเสธวิทยาศาสตร์นะ เขาก็ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ใช้ความเชื่อมาอุดช่องว่างทางจิตใจ ในยามที่วิทยาศาสตร์อาจจะยังให้คำตอบที่ชัดเจนไม่ได้ ศาลของท่านจึงเปรียบเสมือนห้องฉุกเฉินทางจิตวิญญาณ ที่ทำงานคู่ขนานกับห้อง ICU ของโรงพยาบาลเลยทีเดียว
โห เป็นคำเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากครับ ห้องฉุกเฉินทางจิตวิญญาณ และถ้าจะพูดถึงพลังของท่านในยุคปัจจุบัน มันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะมาก คือเรื่องของน้องพอตเตอร์
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ถือเป็นตำนานร่วมสมัยหรือ Urban Legend ที่ทำให้ความศรัทธาในองค์ท้าวหิรัญพนาสูรขยายวงกว้างออกไปสู่สาธารณชนอย่างรวดเร็วมาก
เรื่องราวเริ่มต้นจากภาวะวิกฤตเลยใช่ไหมครับ คือเด็กชายคนนี้ป่วยหนักมาก จนถึงจุดที่ทีมแพทย์แจ้งว่าเสียชีวิตแล้ว
ค่ะ ตามข้อมูลคือสัญญาณชีพดับลงแล้ว แพทย์กำลังจะเตรียมนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนา ซึ่งสำหรับคนเป็นแม่ มันคือช่วงเวลาที่หัวใจสลายที่สุด แต่ในความสิ้นหวังนั้น ผู้เป็นแม่ตัดสินใจไปกราบไหว้บนบานต่อท้าวหิรัญพนาสูรที่ศาลเป็นที่พึ่งสุดท้ายจริง ๆ
แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น ขณะที่กำลังจะย้ายร่าง เด็กชายกลับมามีสัญญาณชีพอีกครั้ง คือทีมแพทย์ก็งงกันหมดเลยใช่ไหมครับ ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงในทางการแพทย์
แน่นอนค่ะ มันเป็นเรื่องที่อธิบายได้ยากมาก แต่ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือคำบอกเล่าของตัวเด็กเอง เมื่อฟื้นขึ้นมา น้องพอตเตอร์เมาว่า ตอนนั้นวิญญาณได้หลุดลอยไปในที่มืดๆน่ากลัว แต่แล้วก็ได้พบกับยักษ์ใหญ่ใจดี
ยักษ์ใหญ่ใจดี
ค่ะ เป็นชายร่างสูงใหญ่ หน้าตาดุแต่ใจดี มาช่วยเจรจากับใครบางคน แล้วก็นำทางวิญญาณของเขากลับเข้าร่าง โดยบอกเหตุผลว่าแม่ขอไว้
โห ขนลุกเลยครับ พอเรื่องนี้ถูกนำเสนอผ่านสื่อโทรทัศน์ แล้วก็เผยแพร่ในโซเชียลมีเดีย มันเลยกลายเป็นเหมือนเครื่องยืนยันในสายตาผู้ศรัทธา ว่าอำนาจของท่านมันไปไกลกว่าแค่การรักษาโรค แต่ไปถึงขั้นที่สามารถต่อรองกับความตายได้เลย
ถูกต้องค่ะ เรื่องเล่าลักษณะนี้ทำหน้าที่ผลิตซ้ำและตอกย้ำความศักดิ์สิทธิ์ให้ดำรงอยู่ร่วมสมัยได้อย่างทรงพลังมาก
แล้วเรื่องยังไม่จบแค่นั้นนะครับ พอมายุคโควิด -19 ท่านก็กลับมาเป็นกระแสไวรัลอีกครั้ง กับสิ่งที่เรียกว่าคำทำนาย100 ปี นี่มันคืออะไรครับ
อ๋อ เรื่องนี้ก็น่าสนใจมากค่ะ มันเป็นข่าวลือที่แพร่สะพัดในโลกออนไลน์ โดยมีการเชื่อมโยงว่าท้าวหิรัญพนาสูรเคยเตือนไว้ว่าโรคระบาดใหญ่จะกลับมาทุก100 ปี โดยนับจากไข้หวัดใหญ่สเปน ที่ระบาดหนักในสมัยรัชกาลที่ 6 ซึ่งคือปีพศ 2463 พอมาถึงการระบาดของโควิดในปีพศ 2563 มันก็ครบ100 ปีพอดีเป๊ะ
ไม่ว่าคำทำนายนั้นจะมีอยู่จริงหรือไม่ก็ตาม แต่การเชื่อมโยงนี้มันก็ทำให้ท่านกลายเป็นที่พึ่งทางใจของผู้คนในช่วงวิกฤตโควิดไปเลย
ใช่ค่ะ ข่าวลือนี้ทำให้ท่านกลายเป็นเทพกันโควิดไปในทันที มันสะท้อนให้เห็นว่าความเชื่อนี้เป็นสิ่งที่มีพลวัตหรือ dynamic มาก ๆ คือสามารถปรับตัวให้เข้ากับความวิตกกังวลร่วมสมัยของผู้คนได้อย่างน่าทึ่ง จากเทพป้องกันไข้ป่าในอดีต ก็กลายมาเป็นเทพป้องกันโควิดในยุคปัจจุบันได้
ครับ จากการที่เราเจาะลึกกันมาทั้งหมดนี้ จะเห็นภาพการเดินทางที่น่าทึ่งของท้าวหิรัญพนาสูรเลยนะครับ จากจิตวิญญาณที่เกิดจากความกลัวในป่าลึก ถูกทำให้เป็นทางการโดยอำนาจของราชสำนัก และในที่สุดก็ถูกโอบรับโดยผู้คนในสังคมสมัยใหม่ในฐานะเทพแห่งความหวังและการเยียวยา เป็นความเชื่อที่มีชีวิตและปรับเปลี่ยนบทบาทตัวเองมาตลอด100กว่าปีเลย
ใช่ค่ะ เรื่องราวนี้สรุปภาพสังคมไทยได้ดีมาก ว่าวิทยาศาสตร์และความเชื่อ มันไม่ได้แยกขาดจากกันอย่างสิ้นเชิง แต่มันทำงานเกื้อหนุนกัน เพื่อเติมเต็มความต้องการของมนุษย์ และในอีกนัยหนึ่ง ตัวตนของท้าวหิรัญพนาสูรเอง ก็ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อม ระหว่างสถาบันกษัตริย์กับประชาชนทั่วไปด้วย ผ่านมิติของความศรัทธาที่ทุกคนเข้าถึงได้เหมือนกัน
สุดท้ายนี้เราอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนะครับ ในยุคที่เทคโนโลยีทางการแพทย์ก้าวหน้าไปไกลขนาดนี้ การที่ผู้คนจำนวนมากยังคงฝากความหวังไว้กับอสูรจากป่าอย่างเหนียวแน่น มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับความกลัว ความหวัง และความต้องการที่พึ่งพิงซึ่งเป็นพื้นฐานของมนุษย์ ที่บางทีแม้แต่วิทยาศาสตร์ก็อาจยังให้คำตอบทั้งหมดไม่ได้